อ่าสวัสดีครับ อันนี้ก็เป็นกล้อง ricoh เอ เอฟ System นะครับ ซึ่งเป็นโมเดลตัวไหนนั้นผมไม่แน่ใจนะครับ เพราะว่าตัวนี้ที่ได้มาคือ เนี่ยครับ พวกสกรีนรุ่นของเขามันหายไปหมดแล้วอะครับ แต่ว่าตัวกล้องอะตัวเลนส์ตัวกล้องอะยังใช้งานได้ดีนะครับผม ยังทำงานเต็มระบบนะครับ กล้องตัวนี้ แล้วก็คุณภาพของเขาค่อนข้างเยอะมากด้วยนะครับ ใช้ถ่านนะครับเป็น ถ่านตัวนี้นะครับ ซี อาร์ พี สอง นะครับ ก็คือใส่เข้าไปแบบนี้ ตามขั้วเลยนะครับ เนี่ยครับ บวกลบ หาซื้อได้ตามร้าน Power Buy ร้านกล้อง แล้วก็ออนไลน์นะครับ เวลาจะกดลงไปนะ แนะนำว่าให้อะไรเขี่ยตรงนี้ย้อนหลังมาก่อน กดไปแล้วค่อยปล่อยนะครับ กดลงไปแล้วอีกนิดนึงมันก็จะเลื่อนไป มันก็จะล็อกแค่นี้นะครับ เป็นการถนอมฝาปิดนะครับ อันนี้คือเปิดกล้องนะครับ มาใส่ฟิล์มเลยแล้วกันนะครับ ก็ ไอ เอส โอ ก็ไม่ต้องกังวลครับ เลือกใช้มาเลย เพราะว่าเขาอ่านค่า ไอ เอส โอ อัตโนมัติอยู่แล้วนะครับ เวลาใส่ลงไปก็แปะลงไปตรงนี้ครับ แล้วก็ปิด มันก็จะดูดเข้าไปนะครับ นี้เปิดกล้องออกมา มันจะขึ้นเลขหนึ่งนะครับ ถ้าเราเปิดกล้องออกมาแล้วมันไม่ขึ้นเลขหนึ่ง แปลว่าเป็นเลขศูนย์กระพริบเนี้ย ให้เปิดฝาหลังแล้วใส่ ฟิล์มใหม่นะครับ เพราะว่ามันอาจจะเราใส่ผิดหรืออะไรเงี้ยครับ ใส่ไม่ถูกนะครับ ขยับเลื่อนฟิล์มนิดหน่อยมันก็จะขึ้นเป็นตัวเลขนี้นะครับ ก็ถ้าไม่คิดอะไรมากเลย เนี่ยครับ เปิดกล้อง กดถ่ายได้เลยนะครับ แค่นี้เลย อืม เนี่ยครับ ถ้าไม่คิดอะไรมากก็กดถ่ายได้ตามสบายนะครับ แต่ถ้าแสงมันน้อย เขาก็จะบูสต์แฟลช แฟลชพร้อมทำงานก็คือจะเป็นสีส้มเงี้ยนะครับ เราแตะลงไปนิดนึงเห็นไหมครับ นะครับ อันนี้คือไฟ เอ เอฟ ก็คือถ้าโฟกัสเข้านะครับ ไฟก็จะขึ้นนะครับ อันนี้ก็คือแฟลชนะครับ อันนี้คือ auto เลยนะ แฟลชก็จะเด้งขึ้นมาอย่างเงี้ยนะครับ พอพร้อมใช้งานแล้วครับ อ่า แล้วก็อีกอันนึงก็คือโหมดควบคุมต่างๆจะอยู่ตรงนี้นะครับผม พอเรากดเข้าไปหนึ่งที เห็นนี่ไหมครับ มันจะเป็น Lock Focus View นะครับ มันจะทำให้อ่าโฟกัสไกลๆนะครับ ถ่ายเหมือนถ่ายวิวนะครับ ในโหมดเนี้ยแฟลชจะไม่ติดนะครับ เพราะมันเป็นถ่ายวิวอยู่ละ นะครับ ก็คือไม่ได้ใช้แฟลชแต่แฟลชอะจะขึ้นตัวนี้อยู่ เราจะปิดไว้ก็ได้นะครับ ในโหมดนี้ แล้วกดถ่ายไปก็จะไม่ขึ้น แล้วถ้าเรากดอีกทีนึงนะครับ อันนี้ก็จะเป็นถ่ายวิวกลางคืนนะครับ แล้วก็กดอีกทีนึง ที วี อันนี้จะเป็นโหมดกลางคืนนะครับ ก็คือมันจะคุม speed ให้เราแบบ speed เยอะอยู่ครับ แล้วต่อมาอีกโหมดนึงก็คือ อ่า เรากดไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมข้ามไปก่อน โหมดถ่าย continue นะครับ เดี๋ยวจะถ่ายตอนท้ายเพื่อแบบให้ฟิล์มมันกลับเข้าม้วน อ่า อันนี้ก็จะเป็นตั้งเวลาถ่ายนะครับ เป็นโหมดปกติ มันก็จะกระพริบขึ้นมาแล้วครับ นะครับ อ่า หกสิบ ตัวนี้ ไม่ใช่ตั้งเวลา เดี๋ยว อ่า ลืมบอกไปตรงนี้ครับ ถ้าไม่อยากให้มีเวลาขึ้นในฟิล์มอ่ะ ก็กดให้มันเป็นจุดๆนี้ให้หมดนะเรากดที่โหมดเลื่อนมาก่อนนะ อันนี้เป็นโหมดมี ตัวนี้คือ ได้ยินเสียงไหมครับ ก็คือฟิล์มมันจะไม่เลื่อนนะครับ เนี่ยครับ แล้วถ่ายยังไงฟิล์มก็จะไม่เลื่อน ก็คือถ่ายซ้อนจนเราจะพอใจเลยครับ แล้วพอเรากดอีกที อ่า ฟิล์มมันก็จะเลื่อนไปเป็นเฟรมอื่นทันที ก็คือเลิกถ่ายภาพซ้อนนะครับ เป็นโหมดถ่ายภาพซ้อนนี่เองนะครับ แล้วก็พอเรากดมาที่ continue นะครับ ตัวนี้มันจะเป็นการถ่ายรัวๆ เห็นไหม มันจะถ่ายรัวตามที่เรากดเลยครับ เผื่อใครจะใช้ไปทำกิฟต์ทำมากิฟต์ภาพฟิล์มทำอะไรภาพต่อเนื่องอะไรเงี้ยครับ ที่ได้จากภาพฟิล์มอะไรเงี้ยก็ลองใช้ดูแล้วกัน พอถ่ายหมดแล้วมันก็จะกรอกลับอัตโนมัตินะครับ ก็ทำงานเต็มระบบอะครับ ตัวเมื่อกี้ไอ้หกสิบวิมันเป็นไอ้หกสิบถ่ายมันไม่แน่ใจมันคืออะไรนะ แต่มันไม่ใช่ตั้งเวลาถ่ายผมจำได้แล้วเพราะมันเหมือนกับกล้องอีกรุ่นหนึ่งนะครับ ก็ทำงานเต็มระบบอะครับ มีติดแค่โลโก้รุ่นมันหายไปไหนไม่รู้ครับ แค่นั้นเลยนะครับ ก็ปิดไว้ แล้วก็เปิดฝาหลัง เอาฟิล์มไปส่งล้างสแกนนะครับ จบการทำงานนะครับ เต็มระบบเลยครับตัวนี้นะครับ ไม่ใช้งานแล้วก็ถอดถ่านเก็บนะครับ ถ่านก็ใช้ได้นานเหมือนกันนะครับ ก็จะหมดนะครับ โอเคครับผม ก็ใช้ได้หลายม้วนนะครับ หลายม้วนมากๆใช้จนลืมครับ ขอบคุณมากครับ